ก่อนสิบอกข่าว
ยังไปวัด
ห่อนก่อนสิกล่าวในศีลธรรมก่อน
โอ้ยผมยังสิกิน มันส้ม
สิลำไปตามบทต้องข่าวฝูงลุงป่า
มันส้ม
ตกมาในปีนี้ฝนบ่ดีฟ้าบ่
เพิ่นสิอยากข้าว
ส่ง
กินหยังเนาะ
ให้มีหน้าทง
กินแล้วบ่
กวางพอสิได้เกี่ยวเล็ม
กินแล้วบ่อีหล่ะ จ้า
มันเต็มที่แต่เช้าบ้านอีสานเอามาเอาอังลังลงไปรับจ้างอยู่ทาง กำควายโอย ส่วนลูกหลานเลยปรับปรุงทางด้านการบันเทิงรุ่นเรื่องต่อ
นี่ล่ะมองอยากฟัง
ขอแรงใจจากพี่น้องศรัทธาท่านผู้แต่งทาน ผู้จัดงานในปีนี้หมอลำดีตังขึ้นไม่ค่อยได้ยินแล้วไปหมอลำหมู่คณะนี้มีไผแท้ผู้แสดง ลุงเอ้ยลุง ลุงเอ้ยลุงผมสิบอกแกงแกงบ่ลายพังพวกบ่แม่นมาคุยหัวให้เสือคำคันผมเว้า จัดเอาดาราเหี่ยวมาเป็นเกี่ยวคือเสือขาวล้วนแต่ดาวข้างฟ้าเอามาเข้าหัววง ออกอากาศโป้งโป้งคือซุปเปอร์มหาการ ทำใจว่านได้รวมทีมพวกหนุ่มสาวดาวโป หวังสิโซถึงหานเอาผลงานมาเผยแผ่ให้แก่ญาติพี่น้องผู้มาจ้องรับฟัง เพราะฉะนั้นพวกพ่อแม่พี่น้องต้องพิสูจน์หมอลำดังถ้าอยากฟังหมอลำดีโปรดทดลองกันดูได้ ทำใจหวานประกันท่าขอรับรองคุณภาพคันว่าจริงจังเว้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมจะทดสอบไม่ไวเลสผมนะ
บอก
ว่ามันจะเป็นอะไรเจ้าเป็นไฟกับตีไฟ
บทตอนเก่าอยู่เนาะ
บ่เอาไม่เลย
โอ้ยมันก็เมื่อยตัวเนาะ
บ่เมื่อยดอก
โอ้ยนอนเนาะ
ทำทาทำทา
เอาทา
แล่แล่แล่ว่าซั่นเอาลองกับตะปูโคโตโมเขาดูเขาเดี๋ยวมาไว้
บ่ทันได้อ้ายบ่ทันได้
บ่แม่นมันให้แต่ท่าแล้วแต่เจ้า
บอก
อันแบบโซกันเล่นแหแบบคล้ายๆว่าพวกเจ้ากำลังเล่นกันอยู่สองคนนี่แม่ตอนนี้แม่เนาะ
ครับครับครับ
เบื้องหลังค่ะเบื้องหลัง
แอคชั่น
เอาเลยๆอันนั่นเฮา
เอาเลย
อัน ก่อนอันเป่าสารคามให้พ่อลำเหมือนกันลูกเอาลองเบิ่งกันนะลูกเออ
มานั่งวินวินวินมานั่งวิ
ละก่อน สิบอกข่าวห่อนก่อนสิข่าวในศีลธรรมก่อนสิลำไปตามบทต้องข่าวฝูงลุงป่า ตกมาได้ปีนี้ฝนบ่ดีฟ้าบ่ ส่ง ไผมีหน้าทงกวงพอสิได้เกี่ยวเล็ม มันเต็มที่แต่ชาวบ้านอีสานเฮามาเอาอังลังลงไปรับจ้างอยู่ทาง กำไฟ กรุงโอย ส่วนลูกหลานเลยปรับปรุงทางด้านการบันเทิงลื่นเรื่องต่อขอแรงใจจากพี่น้องศรัทธาท่านผู้แต่งทาน ผู้จัดงานในปีนี้หมอลำดีตั้ง ขึ้นใหม่เคยได้ยินแล้วไปหมอลำหมู่คณะนี้มีไผแท้ผู้แสดง ลุงเอ๋ยลุง ลุงเอ๋ยลุงผมสิบอกแกงแกงบ่เว้าลายพังตัวบ่แม่นมาคุยยัวให้เสือคำกันผมเว้า จัดเอาดาราเหี่ยวมาเป็นเกี่ยวคือเสือข่าวล้วนแต่ดาวข้างว่าเอามาเข้าหัววง ออกอากาศโป่งโป่งคือซุปเปอร์มหาการทำใจว่าอันได้ร่วมทีม พวกหนุ่มสาวดาวพอ
เต่าข่อยได้ นอนกับนางน่ะข่อยได้อยู่แต่เต่า
หวังสิโซถึงหานเอาผลงานมาเผยแผ่ให้แก่ญาติพี่น้อง
ก็ล่างซะก่อน
ที่มา ต้องรับฟัง
ล่างออกซะก่อน
เพราะฉะนั้นพวกพ่อแม่พี่น้องต้องพิสูจน์หมอลำดังถ้าอยากฟังหมอลำดีโปรดทดลองกันดูได้ ทำใจหวานประกันท่าขอรับรองคุณภาพคันบ่จริงจังเว้ายอมเสียเราให้สีกลมเฮย คันบ่สมคุยโมเสียเราโทให้สีโอ
น้องนี่นะ
เจ้าคณะได้ตกลงมาเป็นทารับใส่รับรองได้สู่สู่แนว
พูดแต่บักเขือกระเทศได้นี่
น้ำคณะก็บอกแล้วคือซุปเปอร์มหาการจับนิทานสาดกได้ยกมาตำราเขา
ใส่หน้าใส่บักเขือ ใส่ปลาขนาด
หูจำเป่า นิทานนี่บ่เคยมีใครว่านิทานพระสัมมาเที่ยวสงสารโลกใต้เพิ่นเที่ยวใส่ใส่กรรม ทุกกระนอบอกทำข้าวเป็นหูจำเป่าจับเอาตอนที่สำคัญ กันกองพอฟังได้ ทำใจหวานผู้เขียนแต้มใส่สงวนผู้เพิ่มต่อเอาความเผ็ดบักพริกหน่อยหาความสมตึงทวี ทั้งสองนักประพันธ์นี้เพิ่นมีโครงการสร้าง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ศิลปินพื้นเก่า เรื่องเท่าตำเป่า พ่อก็ลืมไปได้ล่ะพ่อลืม เอามาลำในเถื่อนี้ ดีหาย แม่ละสำใดว่าเด่นนอ นะ บ่อยากตัวลำแต่ละครั้งลำไปนำหายใจไปนำของๆเลย
หืม ที่
พอเจ้าเสียงอยู่ตอนเที่ยงคืนจังอัดเสียงผมสิมาลำสารคาม
โอ้นี่ เสียงนี่สิบ่มาตะเวน
บ่ครับ เที่ยงคืนเดียวกันก่อนที่แจ้งมื้อนอนเลยเด้บัดนี้
อืม
คันหาเฮาบ่ทัน
ผู้เพิ่นหิวนอนตะเวนเพิ่นสิได้ฟังเจ้าลำ
โอ้ฟังอยู่ลำตัวหัวค่ำมันสิบ่ทันออกก็ดอกให้ผมลำกาฬสินธุ์ไปซะก่อน
อืม
ตอนเที่ยงคืนนี่จังค่อยมาอัดสารคาม
เฮาก็ตักผสม
เฮ้ยข้อยก็บ่
โอ้ยสุดยอด
ซะ
นั่งท่าแล้วสิคันเที่ยงคืนจังซี่แม่อัดลำสารคามมื้อนี้แหม
คล้ายๆไปนะคะ
โอ้กระทาเบิ่งตัวเนาะ
นี่มันเป็นน้ำหมอแคน
บ่เดียวเป็นน้ำ
ว่าผมว่าเป็นน้ำหมอแคนลองให้พ่อเราเบิ่งดู
นั่นๆ
เอาพ่อ
เอามานั่งนี่ไอ้เจ้าก็
พ่อลองนั่งกันละบ่แล้วพ่อแล้วนั่งกันละ
คือเดียวหั่นเลยเนาะ
เออนั่งคือเก่าล่ะเอาแล้วเบิ่งดูเดี๋ยวเขามาจอบฟังทั้งพี่ล่ะ
คือเก่า
เออ
วันอะไรก็
พอถอยมาพี่อีกหน่อยหนึงก็ได้ถอยมานี่อีกหน่อยหนึง
สารคามมันเก่าอยู่
เออบอกก่อนไหมน่ะเนาะ
โอ้ มันบ่มีตัวมันบ่มีตัวผมก็ได้ลอยน้ำเขามาได้ดี
สักก่อน เอา ที่
ครับบ่แม่นพ่อสารคามบ่เจ้า
ก่อนลอย เสียงแค่มาที่สอง เสียงอ่อนเมียแก่
อันนี้แล้วคุณพ่อสารคามเอากาฬสินธุ์ไปเลยเนาะ
เออเอากาสินมาเลย
อันนี้แล้วคุณพ่อเห็นแต่กาย ฝ่ายกำฝ่ายประจักษ์ตา หลายปีมาแต่ความจริงหากคุณคมละทมแขน ละดังกับหมอแคน พร้อมจนอิดหิวแล้วละทาน พากันสร้างผลงาน ภาคอีสานบ่ด่างพอ ทวินน้อง เด้สารคาม ละผู้บางคนผัดใจลายใจซื้อในทางเสีย ยอดบ่เหลือแนวใด หัวทลาย ลงทาง และแต่เดียวนี้แคว้นทวินยัง ขาวผ่องบ่มัว มองคือคนถูก ยังอยู่ลูกตีนผู้เขตนาคูแก้วทรงทางดงไม้ แก้วผู้ไทย การทางลำว่าสิหยุดพักไว้วางไว้ก่อนทางก่อน แฟนทั้งหลายยังมาวอน อีกต่อไปจังรู้อำขาย ผมถวิลจังได้หักใจเข้าเต้าเป็นกล้วยให้คนขี่ เมตตาอาลีเสียสวรรค์ฝากพี่น้องเปอร์เซ็นต์ยอง จังหวาลี และโดยสปอยังยิ่งนิทานใหม่บ่คือเขา ลืมเลยได้ ผมลืมเลยได้นี่ก็บ่ใครได้ล่ำดูเนาะก่อน ลืมมาคักเลยญาติของเขาบ่ได้นั่นเฮาซ้อมเฮ็ดเล่นซื่อๆสองคนเฮาบ่มีไผฮู้ดอกบ่มีไผฮู้นำดอก
แท้แล้วเนาะ แม่นึกแล้วขั้นแขว
ลำเห็น
บ่ใคร